ครับ ตอนนี้ก็เตรียมกางเต็นท์ครับ บรรยากาศยามเย็นครับตอนนี้กางเต็นท์เรียบร้อยแล้ว เตรียมพร้อมนะฮะ ครับนี่วันนี้วันที่ 6 มีนา 2564เมื่อคืนเราก็นอนอยู่ที่ตรงนี้ นะฮะ อันนี้ก็ ที่กระท่อม บ้านสมบูรณ์นะฮะ ติดถนน 24
นึกว่าจะ
อำเภอขุขันธ์
ปลุกแกตอนถ่ายรูปแล้ว
จังหวัดศรีสะเกษ
ตอนที่นอนอยู่
นี่การใช้ชีวิต ตาม รอยหลวงปู่นะครับวิถีชีวิตสมัยหลวงปู่อยู่ มีชีวิตอยู่ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ อยู่ตามกระท่อมต่างๆแต่ดีหน่อยที่ ทุกวันนี้มีทางลาดยางไปไหนมาไหนสะดวกรถก็ไม่มีฝุ่นแดงเหมือนแต่ก่อนนะครับ และการใช้ชีวิตติดตามหลวงปู่เนี่ยก็จะไปแบบนี้ ก็ น้ำมูกน้ำมันอะไรก็ของเราเองทั้งหมดนะครับก็มีเท่าที่มีแล้วก็ไปเรื่อยเปื่อยกัน นะครับ หมดก็ว่ากันไป นี่ใช้ชีวิตแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นการจะใช้ชีวิตตามหลวงปู่นี่บอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องง่ายครับการจะมาแบบนี้ต้องมีเวลาต้องมี น้ำมันแต่ เราเนี่ยมีนิดหน่อยเราก็มานะครับหมดเราก็กลับ บางทีไอ้จะกลับยังไม่มีน้ำมันจะกลับเลย นะครับ นี่อธิบายให้เห็นภาพว่าการใช้ชีวิตติดตามหลวงปู่เนี่ยใครที่ว่า จะมาใช้ชีวิตแบบนี้มันก็ค่อนยาก สำหรับคนไม่มีนะฮะแต่สำหรับคนมีก็มาแบบนี้มันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไร แต่อย่างเราก็มาบ่อย ถึงเวลาเราก็มามีธุระอะไรมาด้วยเราก็มาแล้วก็มาเป็น ตามแบบนี้แนวนี้ นะครับ นี่เอาให้เห็นภาพนะฮะว่าการใช้ชีวิตของพวกเราเป็นแบบนี้ วันนี้ก็ เช้า วันที่ 6 มีนา 2564 นะฮะวันนี้ก็ ถวายอาหารเช้าหลวงปู่สวงนะฮะที่กระท่อม บ้านสมบูรณ์ ติดถนน24อำเภอขุขันธ์นะครับ ครับนี่ก็มีต้มปลาช่อนกระโดดมาให้ต้ม แล้วก็มีต้มกบต้ม เขียดนะครับ แล้วก็มีกุนเชียงทอด8 ชิ้น แล้วก็มีน้ำพริกกบ แล้วก็ผักอะไรเนี่ยผักดองเนี่ย
ผักกุมผักกุมผักกุมดอง
ผักกลมดองนะฮะ กับข้าวก็4กับ9 4อย่าง5อย่าง นะฮะวันนี้
วันนี้อุดมสมบูรณ์
น่าอุดมสมบูรณ์วันนี้ฮะ ถวายหลวงปู่นี่ กระท่อมหลวงปู่สวงบ้านสมบูรณ์ ติดถนนลาดยาง24นะครับนี่อันนี้ก็คือด้านหลัง นะครับ วันนี้เราจะกินข้าวเช้ากันนะครับก็นี่กับข้าวก็ เดี๋ยวดูว่ามีอะไรมั่ง นี่มีกันอยู่ 4-5 คน นะฮะกับข้าววันนี้นะฮะ
ไอ้สนิทเหรอ
นี่
ที่บ้าน กินที่บ้านมันไป
กับข้าววันนี้ นี่
ทำงาน ที่บ้านเนี่ยที่บ้าน
นะฮะ
วันจะรับแล้ว ไม่เจ้าค่ะ อำมาตย์ที่คอยส่งทหารมาดูแล
ครับวันนี้กินข้าวเช้า5 คนวันนี้ นะ มอไซค์คันนี้เจ้าของขี่มาหมดน้ำมันตรง หน้ากระท่อมหลวงปู่พอดีนะฮะ ไปเสี่ยงซิมซีเอา ที่ก็มา เจ้าของมอไซค์ที่ขี่มาหมดตรงนี้ก็เลยกราบขอพรหลวงปู่ นะฮะ ไอ้น้ำมันหมดไม่เท่าไหร่แต่โชคดีมีน้ำมัน น้องชายเจ้าของกระท่อมมีน้ำมันเหลืออยู่1 ขวด เลยได้เติม ไม่เดือดร้อน นะฮะได้ไปต่อ เลยกราบ หลวงปู่ก่อนจะไปต่อครับ